เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำธุรกิจนะ ให้นึกอย่างนี้ขายก๋วยเตี๋ยวชามละ100แต่คนกินจะต้องได้400แค่นั้นเนี่ยรับรองได้ธุรกิจอะไรก็ตามถ้าคุณสามารถทำให้ผู้บริโภคได้4เท่าถึง10เท่าผมการันตีได้คุณขายได้
ผมเป็นคนคิดอะไรไม่เหมือนชาวบ้าน ภาษาการตลาดก็เรียกว่าคิดนอกกรอบ คือ niche marketing การทำตลาดแบบ เล็กๆ แต่มีกำไร เล็กๆ แต่อยู่ได้ ผมเองจะหลบอยู่ตลอดเวลา หลบบริษัทใหญ่นะผมทำอะไรก็ตามเนี่ยผมก็จะอยู่ในพื้นที่เล็กๆ ที่ เจอกับ unmet need ของคน เช่นคนเขาขายอย่างนี้ผมก็รู้ว่าโอเคถ้าผมตามเขาผมก็คงจะขายได้แต่ไม่รวยหรอกกำไรก็จะน้อย ฉะนั้นผมก็จะหลบว่าอะไรที่เขาไม่ขายกันแล้วยังมีความต้องการก็คือเป็น niche marketing คิดต่าง สมัยก่อนเนี่ยความแตกต่างหนึ่งในแง่ของ packaging เราก็จะมาด้วยลักษณะที่ ดูดีเลย 2. การพูด นะสมัยก่อนไม่ค่อยมีคนเน้นเรื่องรอยแผลเป็น นะ 3. เราลงทุนเอาเนื้อครีมที่ดีๆเนียนๆดูดซึมได้ดี 4. ใครล่ะจะกล้า ผ่านการทดสอบทางการแพทย์ ผมลงทุนเลยให้สถาบันโรคผิวหนังวิจัย ว่ามันใช้ได้ผลจริงถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเน้นเลือกต้องได้ต้นทุนที่ถูกไม่ผมบอกว่า วัตถุดิบที่ดีที่สุดในโลก โอ้แตกต่างเลยฉะนั้น การที่คุณลงทุนตรงนั้นเนี่ยและคิดให้มันบียอนมากๆเนี่ย สินค้าคุณจะอยู่ได้นาน แล้วก็วิธีคิดวาง concept สำคัญมากไม่ว่าผมจะออกสินค้าตัวไหนกัน ผมก็จะมีหลักการว่า ความแตกต่างที่มีคุณภาพ ที่โดนใจนะทีนี้มาดู DENTISTE โอ้ยิ่งไปกันใหญ่เลย ตอนที่ผมออกมาเนี่ยเป็นยาสีฟันก่อนนอนได้ inspire มาจากทันตแพทย์นะคนเราฟันผุตอนกลางคืนนะ เพราะว่าขณะที่เรานอนหลับเนี่ยน้ำลายมันไม่ไหลปากเราแห้ง แบคทีเรียมันจะโตมันก็จะสร้างปัญหาเยอะแยะเลยอันนี้ก็คือความแตกต่างฉะนั้นด้วยตรงนี้เองทำให้ DENTISTE ขายดีมากในเกาหลีขายดีกว่าประเทศไทยนะประเทศไทยเราได้ Market Share นิดเดียว 5% 6% ที่เกาหลีเราได้ Market Share 11% ที่ญี่ปุ่นทำการทดสอบอีกโดยการเอาตัวอย่าง 300,000 หลอด ไปให้คนญี่ปุ่นลอง ปรากฏว่าได้ Cosme อันดับ 1 7 ปีซ้อน